เชื่อมต่อแล้วก็ไป
สวัสดีครับพี่บองสวัสดีครับโอ้คิดฮอดคิดถึงครับ
สวัสดีครับ สวัส สวัสดีเจ๊ด้วยครับผม คิดถึงเหมือนกันครับผมเออ
พี่บองมากี่งานแล้วนี่ หรือว่าเพิ่งมางานนี้
เพิ่งมางานนี้ครับผม เอาฟังเสียงก่อน
เอาซ้อมพี่แมนก่อน เดี๋ยวเตรียมตัวลงไปประชุมเลยนะฮะ เดี๋ยวซ้อมพี่แมนแป๊บหนึ่ง ครับมื้อนี้สงสัยสิเรียนสามทุ่มครึ่งแล้วมื้อนี้
เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ คิดถึงทีมงานไปอยู่บ้านสี่ห้าวัน
ไปดูแลเรื่องระบบเสียง
ไปวิ่งซื้ออะไรซื้อรถลำซื้อดอกซื้อตู้ลำโพงซื้ออะไรพวกนี้นะครับ
อ่ะ
ครับ
งานด่วนเลยเนาะ
ด่วนเลย
เดี๋ยวผมถามสาเหตุก่อนจริงๆ คือมันเกิดจากอะไรครับ
เห็นโชเฟอร์บอกว่าลูกปืนล้อแตกแล้วล้อมันล็อกเหมือนกันครับ
ล้อล็อกเลยนะ
แล้วแล้วดึงพวงมาลัยกลับไม่ได้
อ่า
รถล้อหลังไปลงอ่าไหลทาง
ครับผม
ไปลงไหลทาง ก็ดึงกลับคืนแล้วทีนี้มันเลยคว่ำเลย
โอ้
ครับ
แล้วทีนี้ปัญหาคือลำโพง เวลามันคว่ำอย่างนั้น มันมีปัญหาเกี่ยวกับแม่เหล็ก
ครับ เพราะว่าของเราเป็นแม่เหล็กเฟอร์ไรต์น้ำหนักค่อนข้างเยอะ
อ่า
ครับ มันก็แม่เหล็กเคลื่อนไปสิบแปดตัว
สิบแปดตัว
ครับ
ต้องเปลี่ยนใหม่เลย
เปลี่ยนใหม่ครับ อันเก่าก็เอาไปซ่อม spare ไว้
อ๋อ อันเก่าซ่อม spare ไว้เนาะ
ครับ แล้วก็ไปซื้อตู้เสียงกลางใหม่ อันเก่ามันใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ได้ก็ซ่อมไม่ทัน ก็เลยซื้อใหม่เจ็ดใบ
เจ็ดใบ
ครับ
มันมันแตกเหรอครับ
มันแตกมันมันอยู่มันอยู่แบบนี้มันห้อยอยู่ แล้วมันก็พับเข้าไปใช่ไหมครับ
อืม
เวลามันคว่ำมันก็บิดตัว
ครับผม
พวกนี่พวกหูตรงนี้นี่ครับ
อ่า
พวกหูตรงนี้มันฉีกครับ แล้วบางตู้ก็ก้นแตก
โอ้ เนาะแรงกระแทกมันมันมันเยอะเนาะ
น้ำหนักมันอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เปลี่ยนไปทั้งหมด
เจ็ดใบฝั่งนู้นครับเป็นตู้สีดำ
เจ็ดใบ ครับ
พวงใน
แสดงว่า เฮียแกก็สั่งทำด่วนให้เลยให้เลยใช่ไหม
ผมไปนอนรอเอาคืนหนึ่งแกประกอบให้เลยตอนนั้นเลย
โอ้โห
ครับ ไปนอนรอปกติสั่งตู้วาเทคต้องมี แกต้องนัดเจ็ดวันสิบวันถึงมาเอาใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้โชคดีหน่อย
แต่อันนี้งานด่วนจริงๆ ครับ
ก็มีของที่แกสต็อกไว้
อ่า
นะครับ ก็เลยได้มาเลย
แกก็เลยประกอบประกอบให้เลย
ครับผม
ถือว่าเป็นฟาดเคราะห์ไปเนาะ
ครับ ดีที่คนไม่เป็นไรนั่งอยู่ในนั้นสามคน โชเฟอร์ กับลูกน้องอีกสองคน
ครับ
ครับ นั่งก็ไม่มีคนเจ็บ ก็มี มีโชเฟอร์ครั่นเนื้อครั่นตัวหน่อยเป็นไข้
ครับ
เวลารถมันพลิกมาอย่างนี้แล้วก็แกตกมาจากพวงมาลัย
อืม
ลงไปฝั่งซ้าย
อืม
ก็ครั่นเนื้อครั่นตัวหน่อยก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้ว
ครับ แล้วเป็นอะไรมากไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ แกคงเสียขวัญเสียกำลังใจแล้วก็เหนื่อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลย ปลอบใจแกจะมาทำงานวันที่สองครับ ขอให้พ้นปีใหม่ไปก่อนว่างั้น
อ๋อครับ
ครับ
ให้แกพักผ่อนก่อน
ใช่ครับ
เนาะ มันขวัญขวัญมันเสียอยู่แล้วแหละครับเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับขนาดผมผมไม่ได้ประสบเหตุเองแต่ว่าก็ไปเห็นรถตัวเองที่มันนอนอยู่งั้นโอ้โหอธิบายไม่ถูกเลยพี่บองวันนั้น
ครับจริงจริงครับ
ครับ อธิบายไม่ถูกเลยว่า เหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิด แต่มันไปเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตา
ใช่ครับเนาะมันไม่มีอยากใครใครอยากให้เกิดหรอกครับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันมันเกิดไปแล้วก็ไม่รู้จะทำไงเซบี้ไปไหนเนาะเซบี้
เอ้า
มาแต่สายละอาบาบองดำหายไปด้วยเนาะ
เออเห็นเซบี้ เออ ก็เซบี้มาอยู่ประจำแล้วผมก็เลยหลอยไปทางอื่นบ้าง
<laughs>
โอ้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็มาให้กำลังใจเสี่ยนนท์นี่แหละ
ครับ ขอบคุณพี่บองครับ
ครับครับ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี
ครับ
คอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะเลยครับ
จริงครับ เพื่อนเครื่องเสียงร่วมอาชีพเดียวกันครับผมนะฮะก็ให้กำลังใจกันครับผมนะฮะ
ครับ ครับ เพื่อนเพื่อน ชาวเครื่องเสียงก็ให้กำลังใจกัน
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ตัวเลขกลมๆเนี่ยพอจะบอกได้ไหม
ตัวเลขกลมๆที่ผมหมดไปตอนนี้ก็ ประมาณเกือบสี่แสนนะครับ
เกือบสี่แสน
ครับ
ที่ซ่อมแซมรอบนี้นะ
ครับ
เฉพาะตู้ลำโพง หรือ
ตู้ลำโพงแล้วก็
รถ
ให้ช่างมาดึง มาดึงยืดดัดทางออก
ครับ
ให้มันใช้ได้ แต่ยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้อะไร
อืม ก็คือให้มันให้มันใช้งานได้ก่อน
ครับให้ใช้กันได้ก่อน ครับ
อ๋อแสดงว่าพี่แมนจะเข้าซ้อม
ครับ
พี่แมนจะซ้อม
คืนนี้มีกลุ่มปิดครับพี่แมนมณีวันครับ บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับ
ครับ
เพื่อนเล่นกับน้อง นมไม่นมเคยอมเคยเล่นนมไม่นมเคยอมเคยเล่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแม่บอกแม่นั้นหนอเพิ่นนั้นผู้ฟักแม่นั้นควักนมบอกให้อมแม่นั้นโจมนมบอกมาอ่อนย้ำลูกอ่อนแม่หูลูกหิวเป็นตะคิวย้ำนมแม่เอาเต้าเต้าเต้าทั้งดูดทั้งดึงเต้าเต้าเต้าทั้งดูดทั้งดึงเป็นข้อพึ่งจังดึงนมเจ้าอมย้ำเสาย้ำใบย้ำแลแม่บ่แม่งให้เฝ้าไว้กันบ้านเจ้ายันแม่หอนเสียงหลงแม่บ่ต้องแม่ยังให้ดูดพูดจับพูดจับพูดจับพูดเอาพูดจับพูดจับพูดจับพูดพูดจับพูดจับพูดจับพูดพักปากดูดเลิมหัวนมบ้านตาอมน้องเล่นเสือเสือ นม เป็นสิ่งบำรุงร่างกาย บ่ได้กินได้บายซื่อๆกับพี่แห้งพี่น้องนมเนี่ย แม่นางเอ๋ยพี่นั่นเคยนี่ใส่แล้วล่ะพี่นั่นเคยนี่ใส่แล้วล่ะใหญ่จนว่าอายุหลายผลยังบ่พ้นอยากดูดนมอยู่เห็นแล้วรู้อยากจ้องอยากบายพองน้ำไหลมันไหลมันใหญ่ปากไก่เคยได้คนดีเดี๋ยวนี้ตีดูแต่นกกองเป็นนกพองหอมน้ำหอมเนยรสเฉยเฉยจืดจืดจางจางรสเฉยเฉยจืดจืดจางจางบอกทางรถของน้องแม่ซอยไอ้แน่แม่ไอ้บ่ยังซอยไอ้แน่แม่ไอ้บ่ยังผมจะทักไอ้กระบอกว่าดอกสิบ่บอกให้ผู้ใดได้ยินสิขอกินละผู้เดียวเท่านี้จงปราณีถือว่าการุณหากทำบุญโตไอ้สาธุ สาธุสาธุสาธุ โอ้ยหล่าเอ้ย จอยของโซ่หัวโปหมดแล้ว ขาดนมขาดนมบริจาคนมแน่ แม่นางเอ๋ยพี่นั่นเคยได้ใส่แล้วล่ะพี่นั่นเคยได้ใส่แล้วล่ะใหญ่จนว่าอายุหลายผลยังบ่พ้นอยากดูดนมอยู่เห็นแล้วลูกอยากจ้องอยากบายพองน้ำลายมันไหลมันใหญ่ปากไอ้เคยได้อมคนดีเดี๋ยวนี้ตีดูดแต่น้องกองเป็นนกพองหอมน้ำหอมเนยรสเฉยเฉยจืดจืดจางจางรสเฉยเฉยจืดจืดจางจางบอกคือทางรถของน้องแม่ซอยไอ้แน่แม่ไอ้บ่ยังซอยไอ้แน่แม่ไอ้บ่ยังผมจะท้าไอ้กระบอกว่าดอกสิบ่บอกให้ผู้ใดได้ยินสิขอกินละผู้เดียวเท่านี้จงปราณีถือว่าการุณหากทำบุญโตไอ้สาธุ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  โอ้แม่ดอกลันทมรู้ไหมตาคม แม่ยังลมลมเคยจับอมจับเล่น จับช้างจับเอ็น จนที่นี้เป็นเพื่อนเล่น บนม นอนม นออม นอโดนพี่น้องบ่ได้กินในบายดีแต่ไม่แห้งเด้อ ขอบคุณครับ
โอ้ ชุดเดิมกลับมาแล้วครับผม เป็นกำลังใจให้กับเสี่ยนนท์ด้วยแล้วกันครับ ต่อไปก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ หน้าที่การงานก็ราบรื่นนะครับผม